ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1009 การหายตัวไปของเยาเยา 2 แม้ว่าหนานกงฮุยจะไม่พอใจแต่ก็เข้าใจเหตุผลของฉินจือสวีและซังเนียนเอ๋อสูดหายใจเข้าลึกพยายามขบคิดถ้าหากเขาเป็นท่านพ่อจะเอาเยาเยาไปซ่อนไว้ที่ใด ฉินจือสวีมองไปยังองค์หญิงฉังผิงองค์หญิงไม่ต้องเป็นกังวลต่อให้เยาเยาก็ไม่มีทางมีอันตรายถึงชีวิตได้กงวิเฉินลงทุนลงแรงไปมากมายเพียงนี้กระทั่งไม่ลังเลที่จะให้หนานกงไหวทิ้งสนามรบเดินทางไปยังเฉินโจวที่อยู่ไกลนับพันลี้แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงเพราะต้องการเอาชีวิตของเด็กคนหนึ่งอย่างแน่นอน ในเมื่อเด็กคนนั้นเป็นลูกของหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วเยาๆมีชีวิตอยู่คุ้มค่ากว่าการตายมากหากเยาๆเป็นอันใดไปกงวิเฉินไม่เพียงไม่ได้อันใดพ่อแม่ที่เสียลูกสาวไปจะทำเรื่องใดได้บ้างเกรงว่าคงไม่ใช่สิ่งที่กงวิเฉินอยากจะเห็น องค์หญิงฉังผิงพยักหน้าทว่าไม่ได้คลายกังวลเพราะคำปลอบโยนของฉินจือสวี ฉินจือสวีเองก็มีเรื่องมากมายที่ต้องจัดการลุกขึ้นพลางเอ่ยกระหม่อมยังมีเรื่องต้องทำขอตัวก่อนพะยะค่ะ เจ้ารีบไปเถิดองค์หญิงฉังผิงเองก็ไม่ได้ยื้อเขาไว้พยักหน้าเอ่ยตอบ ศิษย์พี่ซางและท่านนาชวี ท่านน้าหมิงยังไม่กลับมา อานอานที่อยู่ในอ้อมแขนขององค์หญิงฉังผิงเอ่ยขึ้นทันใดฉินจือสวีชะงักไม่นานจึงพยักหน้าเบาๆข้ารู้แล้ว ในห้องหนังสือบรรยากาศดูตึงเครียดเป็นพิเศษ หนานกงมั่วนั่งอยู่หลังโต๊ะหนังสือมองไปยังคนอื่นๆเอ่ยเอาตามนี้ออกไปเถิด ขอรับจวินจู่ทุกคนรับคำสั่งโดยพร้อมเพรียงทยอยเดินออกไปเหลือเพียงฉินจือสวีเพียงคนเดียวฉินจือสวีมองใบหน้าของหนานกงมั่วที่ดูไม่ออกถึงความรักโลภโกรธหลงแต่อย่างใดเอ่ยขึ้นจริงจังทางเข้าออกทุกทิศทางของเฉินโจวถูกปิดเอาไว้หมดแล้ว ขอเพียงมีคนน่าสงสัยโดยเฉพาะคนที่มีเด็กติดตามไปด้วยแน่นอนว่าไม่มีทางออกจากเฉินโจวได้จวินจูโปรดวางใจ หนานกงมั่วแค่นยิ้มมองไปยังฉินจือสวีเอ่ยบางคนใช่ว่าจะกักขังเขาได้เพียงเพราะกำลังคนอย่างเช่นนางต่อให้เมืองเฉินโจวถูกปิดอย่างแน่นหนา นางก็ต้องหาวิธีหนีออกไปเงียบๆไม่ต่ำกว่า3วิธีสำนักหอธาราและวังจือเซียวต่างก็เป็นสำนักมือสังหารอันดับต้นๆคนเหล่านี้ไม่ได้ถนัดการต่อสู้แบบเผชิญหน้าแต่เป็นการโจมตีแบบลับๆฉินจือสวีเองก็ถอนหายใจอย่างน้อยเยาๆก็ไม่มีอันตรายถึงชีวิต เวลาปกติเมื่อมองเห็นเด็กคนนั้นก็แทบอยากหมุนตัวเดินหนีแต่เมื่อถูกคนลักพาตัวไปกระทันหันเช่นนี้กลับรู้ว่างเปล่าสึกราวกับขาดสิ่งใดไปคุณชายฉินเองก็ได้แต่ยิ้มขมขื่นอยู่ในใจนึกถึงเขาที่ต้องออกจากบ้านมาอยู่ข้างนอกตั้งแต่อายุยังน้อยครอบครัวแม้มีภรรยาทว่าความสัมพันธ์กลับราบเรียบยังไม่มีลูกทว่ากลับมารู้สึกรักลูกของคนอื่น หนานกงมั่วพยักหน้าเบาๆนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้นางยังมีสติอยู่ได้จนถึงตอนนี้กงวิเฉินเป็นคนฉลาดไม่มีทางทำร้ายถึงชีวิตของเยาเยาอย่างแน่นอน ฉินจือสวีเอ่ยเสียงเข้มนอกจากเยาเยาอาเจียวและหมิงฉินเองก็ยังไม่กลับมา เมื่อครู่ข้าได้ถามแล้วอาเจียวติดตามหลิวหันไปทว่าหมิงฉินไม่มีใครรู้ว่านางหายไปตอนไหน นี่เป็นเรื่องธรรมดาแม้หมิงฉินจะเป็นคนของหนานกงมั่วทว่านางเป็นสาวใช้ไม่อาจเทียบองค์หญิงฉังผิงและเด็กทั้งสองได้แม้กระทั่งเทียบกับชวีเหลียนซิงและฉินจือสวีที่เป็นผู้ดูแลยังห่างไกลอยู่มาก ในยามชุลมุนองครักษ์จำต้องเลือกอารักขาคนที่สำคัญที่สุดหมิงฉินจะพลัดหลงก็ใช่ว่าจะมีคนสังเกตเห็น หนานกงมั่วมองไปยังฉินจือสวีเอ่ยถาม ท่านจะบอกอันใด ฉินจือสวีเอ่ยทวนด้วยน้ำเสียงราบเรียบสายลับในจวนจวินจู่รู้แล้วหรือไม่ ท่านกำลังสงสัยอาเจียวและหมิงฉินหรือหนานกงมั่วขมวดคิ้วเอ่ย ฉินจือสวีสายศีรษะเอ่ยไม่ขอรับระหว่างที่ยังหาสายลับไม่เจอข้าสงสัยทุกคนที่น่าสงสัยแต่ว่าตอนนี้อาเจียวและหมิงฉินหายไปทว่าไม่มีผู้ใดเห็นร่างของพวกเขาจวินจู่น่าจะรู้ดีคนของกงวิเฉินไม่มีทางเสียเวลาจับพวกเขาทั้งสองไปได้อย่างแน่นอนมีเพียงเยาๆก็เป็นปัญหาแล้วยังมีสตรีและเด็กอายุ 12-13 อีกคนของกงวิเฉินไม่มีทางเอาตัวถ่วงสองคนเพิ่มไปอีก หนานกงมั่วขมวดคิ้วตัวตนของอาเจียวลิ่นฉังเฟิงเคยสืบแล้ว มิได้มีปัญหาใดมิเช่นนั้น ตอนนั้นก็คงไม่อยากให้เขาไหว้แม่ทัพซังเป็นพ่อบุญธรรม ส่วนหมิงฉิน นางเติบโตมากับแม่นมาหลานมาตั้งแต่เด็กหลายปีมานี้ก็ไม่เคยเกิดปัญหาใดๆช่างเถิดในเมื่อท่านคิดเช่นนี้ท่านก็ลองสืบดูเถิดหนานกงมั่วไม่ใช่คนดื้อรั้นในเมื่อฉินจือสวีเอ่ยขึ้นมาต่อหน้านางคิดว่าฉินจือสวีเองก็คงจะมีวิธีนอกจากนี้ว่ากันว่าคนที่เป็นผู้ชมมักจะเห็นได้ชัดเจน บางทีในมุมของฉินจือสวีอาจมองเห็นในมุมที่นางมองไม่เห็นก็เป็นได้ เพียงแต่ไม่ว่าจะเป็นสังเจี้ยวหรือหมิงฉินมีปัญหาอย่างไรนางก็ต้องเจ็บปวดสังเจี้ยวเป็นลูกศิษย์ของนางเป็นเด็กที่นางรักและเอ็นดูมาตั้งแต่ต้นหมิงฉินติดตามนางมาหลายปี ทำเพื่อนางด้วยใจทุกอย่าง นางถามตนเองอย่างไรก็ไม่มีจุดไหนที่นางปฏิบัติกับพวกเขาไม่ดีเมื่อเทียบกับจือซูที่นิ่งเงียบหมิงฉินนิสัยน่ารักอ่อนหวานลูกน้องของเว่ยจวินมั่วหลายคนมีใจสู่ขอทั้งสองคนจือซูนั้นแสดงออกชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่าจะติดตามนางอย่างแม่นมาหลานไม่แต่งงานออกเรือนทว่าหมิงฉินนั้นหนานกงมั่วรปากนายทหารหนุ่มในกองทัพที่มาสู่ขอหนานกงมั่วส่งคนสืบประวัติของอีกฝ่ายครอบครัวไร้บิดามารดาแม้ว่าจะอายุเพียง20กว่าทว่าได้เลื่อนขั้นเป็นผู้บังคับการกองพันแล้วไม่สนใจฐานะของหมิงฉินยินยอมรับนางเป็นภรรยาเอกก็นับเป็นคู่สมรสที่ ไม่เลวหากไม่ใช่เพราะเรื่องอิงชวนในครั้งก่อนไม่แน่ว่าตอนนี้นางอาจจะแต่งงานออกเรือนไปแล้วหนานกงมั่วคิดไม่ออกหมิงฉินจะมีเหตุผลอันใดคิดทรยศนาง ฉินจือสวีเองก็รู้ว่าหนานกงมั่วไม่ได้เชื่อในการคาดเดาของตนแต่นางเป็นคนที่ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นไม่เอ่ยอันใดมากอีกพยักหน้าบอกว่าตนเองจะไปสืบ อย่างไรเขาก็ไม่มีหลักฐานใดเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น เวลานี้ณพื้นที่ซ่อนตัวในป่ายาวๆน้ำตาคลอมองชายชุดดำตรงหน้าเบ้ปากนั่งย่อตัวอยู่กับพื้นท่าทางน่าสงสารต่อให้เป็นคนใจแข็งดั่งหินผาเพียงใดก็อดไม่ได้ที่จะใจอ่อนใบหน้าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าคลุมหน้าสีดำเส้นเลือดแทบระเบิดหากไม่ใช่เพราะคำสั่งของเจ้าสำนักไม่ให้ทำร้ายเด็กคนนี้พวกเขาคงทำให้สลบแล้วพากลับไปแล้วก็ได้ ความจริงแล้วพวกเขาทำให้นางสลบแล้วจึงพาออกมาเด็กคนนี้ดื้อเกินไปร้องให้ขึ้นมาเสียงดังก้องสั่นสะเทือนไปทั่วไม่ทำให้สลบคงไม่อาจพามาถึงที่นี่ได้ไม่แน่อาจทำให้ทหารไล่ล่ามาได้แต่ว่าเด็กเล็กแน่นอนว่าไม่อาจใช้ยาสลบมากเกินไปยิ่งไม่อาจตีนางจนสลบได้ ดังนั้นเมื่อนางตื่นขึ้นมาแล้วพวกเขาก็ไม่กล้าใช้ยาสลบกับนางอีก ข้าจะเอาพี่อาเจียว ชายชุดดำหันไปมองเด็กชายอายุยังน้อยที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลนอนอยู่บนพื้นรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมาในใจพวกเขาไม่รู้ว่าเจ้าเด็กนี่ติดตามมาตั้งแต่เมื่อไรหากไม่ใช่เพราะบนร่างกายของเด็กคนนี้ไม่มีสิ่งของส่งสัญญาณพวกเขาคงถูกจับได้ไปนานแล้ว เยาๆลุกขึ้นมาเดินโซเซไปอยู่ข้างร่างของอาเจียว อาเจียวบาดเจ็บไม่น้อยใบหน้ามีบาดแผลเล็กๆน้อยๆยามนี้นอนหายใจโรยรินอยู่บนพื้นหากไม่มีคนช่วยรักษาไม่ต้องให้พวกเขาสังหารเกรงว่าเด็กคนนี้คงตายอยู่ในป่านี้ไม่มีผู้ใดรับรู้ พี่อาเจียวพี่อาเจียวเยาเยาผลักอาเจียวปากเล็กเริ่มเบะร้องให้ขึ้นมาอย่างไรก็เป็นเพียงเด็กอายุ3 ขวบกว่าถูกชายชุดดำหลายคนจับตัวมากระทันหันต่อให้ตอนนี้เยาเยาจะไม่รู้ว่าคนตายเป็นอย่างไรก็คงตกใจอยู่ไม่เบามองเห็นคนเดียวที่นางรู้จักนอนอยู่บนพื้นตรงหน้าไหนเลยจะทนไหว ชายชุดดำกุมขมับหุบปาก เยาเยาชะงักเมื่อได้สติกลับมาจึงร้องให้เสียงดังขึ้นกว่าเดิมทันที ชายชุดดำที่เฝ้าอยู่อีกฝั่งเอือมระอาขึ้นมาอย่างอดไม่ได้พวกเขาคุ้นชินกับการเป็นมือสังหารจัดการเรื่องอย่างเด็ดขาดะไหนเลยจะเคยเจอเด็กที่วุ่นวายเพียงนี้พยายามอยู่ให้ห่างงอจากซาลาเปาเล็กนุ่มนิ่มน่ารักลูกนี้เท่าที่จะทำได้สายตาที่หนานกงไหวมองไปยังเยาๆนั้นมีแววสับสนเห็นชายชุดดำไม่อาจปลอบนางได้จึงเดินเข้าไปย่อตัวตรงหน้าเด็กน้อยพร้อมยกมือไปลูบศีรษะเยาๆจ้องเขาเขม็งทันทีพาร่างเล็กของตนเองมาบังร่างของซังเจี้ยวเอาไว้คนชั่วห้ามรังแกพี่อาเจี้ยวข้าจะให้ท่านพ่อตีเจ้า แม้ว่าคนที่ลงมือมีเพียงชายชุดดำแต่สำหรับเยาเยาหนานกงไหวเหมือนคนชั่วมากกว่าชายชุดดำที่มองไม่เห็นใบหน้าพวกนั้นมากกว่า มือของหนานกงไหวชะงักมองไปยังนางแล้วจึงเอ่ยเจ้าว่าง่ายๆข้าจะให้คนช่วยรักษาพี่อาเจี้ยวของเจ้าดีหรือไม่ เยาเยามองเขาด้วยความสงสัยคนชั่วใจดีเพียงนี้เลยหรือ หนานกงไหวเองก็ไม่ใส่ใจเอ่ยถามเสียงเบาเจ้าชื่อเยาเยาหรือชื่อจริงเจ้าชื่ออันใดเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร เยาเยาทำหน้าบึ้งใส่เขาเจ้าเป็นคนชั่วใหญ่ข้าจะให้ไปกัดเจ้า หนานกงไหวหัวเราะเลิกคิ้วพลางเอ่ยเป็นเด็กเป็นเล็กไม่เชื่อฟังไม่ได้ ยังอยากให้พี่อาเจี้ยวของเจ้าตื่นขึ้นมาหรือไม่ เยาเยาก้มลงไปมองสังเจี้ยวอย่างลำบากใจในที่สุดปากเล็กจึงเอ่ยข้าชื่อจัวหวา จัวหวาหรือ ท่านแม่บอกว่ามีความหมายว่าท้องงามสะพรั่งพราวสวัยเยาเยาเอ่ยอย่างภาคภูมิใจแม้ว่านางจะไม่รู้ความหมายของประโยคนั้นก็ตาม หนานกงไหวยิ้มเอ่ยเป็นชื่อที่ดีข้าเป็นท่านตาของเจ้าเรียกท่านตาสิ เยาเยามองด้วยสายตารังเกียจเจ้าเป็นคนชั่วไม่ใช่ท่านตาเยาเยามีท่านตาแล้วท่านตารักเยาเยาที่สุดแล้วหนานกงไหวสีหน้าทะมึนขึ้นเอ่ยเสียงเย็นอ้อ ท่านตาของเจ้าคือผู้ใด โง่จังเลย ท่านตาก็คืออาจารย์ต้าอย่างไรเล่าท่านแม่บอกว่าเมื่อมีอาจารย์แล้วต้องกตัญญูเหมือนกับเป็นบิดา ดังนั้นจะกราบอาจารย์ต้องระมัดระวังเยาๆมีท่านพ่อแล้วไม่ต้องกราบอาจารย์แล้วเยาๆเอ่ยจบก็จ้องหนานกงไหวเขม็งเจ้าบอกว่าจะช่วยพี่อาเจียวห้ามผิดคำพูดเป็นอันขาดต่อให้เจ้าเป็นคนชั่วจะเป็นคนชั่วที่ไม่มีความเป็นคนไม่ได้ หนานกงไหวมองเด็กน้อยที่เมื่อครู่ร้องให้น้ำตานองทว่ากลับมาเย่อหยิ่งโบกมือส่งสัญญาณให้ชายชุดดำช่วยคน นิสัยเช่นนี้ดูอย่างไรก็ไม่เหมือนลูกสาวของหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่10กังวล 1อาเจียวลืมตาขึ้นมาก็มองเห็นดวงตากลมโตที่คลอไปด้วยน้ำตาคู่นั้นของเยาเยารู้สึกโล่งใจขึ้นมาทว่าพลันระแวดระวังขึ้นมาเช่นกันดันตัวขึ้นดึงเยาเยาเข้ามาอยู่ในอ้อมอกสายตาเย็นชามองไปยังชายชุดดำหลายคนตรงหน้าแม้จะได้รับบาดเจ็บเพียงภายนอกแต่การกระทำนั้นก็ส่งผลถึงบาดแผลทำให้เขาย่นคิ้วอย่างอดไม่ได้ทว่าไม่ได้ส่งเสียงออกมา หนานกงไหวที่นั่งอยู่ด้านข้างเห็นท่าทีของซังเจี้ยวดวงตามีความชื่นชมเผยออกมาเด็กน้อยอายุเพียง 12-13 มีความสุขุมและอดทนได้เพียงนี้นับว่าไม่เลวแล้ว พี่อาเจียวเยาเยาเบิกตาโพลงอิงตัวอยู่ในอ้อมอกของอาเจียวเอ่ยขึ้นเสียงกระซิบ ซังเจี้ยวลูบหลังนางเบาๆเอ่ยเยาเยาไม่ต้องกลัวพี่อาเจียวอยู่นี่แล้ว เยาเยาพยักหน้ายกมือไปลูบหน้าผากของเขาเอ่ยพี่อาเจียวไม่ต้องกลัวเยาเยาอยู่นี่แล้ว แม้จะอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้มุมปากของอาเจียวก็ยกขึ้นอย่างอดไม่ได้กับความไร้เดียงสาของนาง พวกเจ้าคิดจะทำอันใดซังเจี้ยวกอดเยาเอาไว้มองหนานกงไหวที่อยู่ใกล้พวกเขาด้วยความระมัดระวังหนานกงไหวเลิกคิ้วเอ่ยเจ้าก็คือซังเจี้ยวลูกศิษย์ของหนานกงมั่วอย่างนั้นหรือซังเจี้ยวเม้มริมฝีปากไม่เอ่ยวาจาแน่นอนว่าหนานกงไหวเองไม่ต้องการคำตอบของเขาเรื่องหนานกงมั่วรับลูกศิษย์คนหนึ่งนั้นไม่ใช่ความลับอันใดแน่นอนว่าคนของสำนักหอธรารู้มาตั้งนานแล้ว พี่อาเจียวพวกเขาเป็นคนชั่วพวกเขาจะจับเยาเยาไปให้คนชั่วใหญ่เยาเยาหลบอยู่ในอ้อมแขนของซังเจี้ยวกระซิบเสียงเบาเพียงแต่เสียงที่นางคิดว่าเบา ความจริงแล้วทุกคนที่อยู่ตรงนั้นได้ยินกันอย่างชัดเจนหนานกงไหวรู้สึกประหลาดใจเอ๋ เจ้ารู้ได้เยี่ยงไรว่าข้าจะจับเจ้าไปให้คนชั่วใหญ่ เหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้เอ่ยเรื่องกงวิเฉินต่อหน้าเยาเยาอีกทั้งเขายังสงสัยว่าเด็ก3 ขวบจะเข้าใจเรื่องนี้หรือไม่ เยาเยาย่นจมูกเล็กส่งเสียงหยันพร้อมเงยหน้าขึ้นอย่างถือดีข้าได้ยินแล้วพวกเจ้าแอบคุยกันตอนที่ข้าหลับจะส่งเยาเยาให้กับคนชั่วใหญ่พวกเจ้าต่างก็เป็นคนชั่วน้อยลูกน้องของคนชั่วใหญ่รอท่านพ่อของข้ากลับมาแล้วจะจัดการกับพวกเจ้า หนานกงไหวเองก็ไม่โกรธยิ้มจนตาหยีเอ่ยในเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็รอพ่อเจ้ามาช่วยเจ้าเถิดระหว่างนี้ก็เชื่อฟังเสียมิเช่นนั้นข้าจะจับพี่อาเจียวของเจ้าโยนเข้าป่าไปเป็นอาหารหมาป่า ช่างโง่เสียจริงพี่อาเจียวไม่กลัวหมาป่าหรอกนะเยาเยาเอ่ยอย่างภาคภูมิใจปีที่แล้วยังล่าเสือมาทำพรมให้เยาเยาตั้งหนึ่งตัวไม่กลัวหมาป่าหรอกนะ หนานกงไหวสะอึกไปชั่วครู่ยิ้มเย็นเอ่ยอ้อพี่อาเจียวของเจ้าไม่กลัวหมาป่าหนึ่งตัว เช่นนั้น10 ตัว100 ตัวเขากลัวหรือไม่ เอ๋เยาเยาตะลึงงัน10ตัวดูเหมือนจะเยอะมาก100ตัวนั่นคือกี่ตัวกันนะดูเหมือนจะเก่งมากเมื่อเถียงไม่สู้คนชั่วริมฝีปากเล็กของเยาเยาเบะอย่างไม่พอใจ มุดตัวเข้าไปในอ้อมอกของซังเจี้ยวแล้วหลับตาลงแซงหลับไป หนานกงไหวลุกขึ้นยืนเหลือบตามองซังเจี้ยวเล็กน้อยเอ่ยเจ้าก็เหมือนกันอยู่ดีๆเล่าหากกล้าแอบเล่นลูกไม้อันใด เจ้าเองก็คงไม่อยากให้เจ้าตุ๊กตาน้อยนี่ต้องรับโทษใช่หรือไม่ ซังเจี้ยวสีหน้าเย็นชาจ้องหนานกงไหวเขม็งพร้อมเอ่ยออกมาเดรัจฉาน หนานกงไหวใส่ยะยิ้มเย็นไม่สนใจซังเจี้ยวอีกหมุนตัวเดินหนีไป คนไม่กี่คนเดินมาอีกฝั่งชายชุดดำที่เป็นหัวหน้าเอ่ยถามพวกเราต้องเอาเจ้าเด็กผู้ชายนั่นไปด้วยหรือ หนานกงไหวเอ่ยนอกจากว่าพวกเจ้าจะมีวิธีทำให้เด็กน้อยนั่นอยู่เงียบๆได้ เช่นนั้นก็สังหารเจ้าเด็กนั่นได้ ชายชุดดำขมวดคิ้วเห็นได้ว่าไม่พอใจต่อคนที่อยู่นอกเหนือแผนการนักเจ้าเด็กนั่นเป็นลูกศิษย์ของซิงเฉิงจวินจู้บุตรบุญธรรมของซังหลงสามารถตามพวกเรามาจนถึงที่นี่ได้แน่นอนว่าไม่ธรรมดาหากพาไปด้วยเกรงว่าจะมีปัญหาเอาได้หนานกงไหวเอ่ยเสียงเรียบเฝ้าเจ้าเด็กน้อยนั่นให้ดี พร้อมบอกกับเด็กผู้ชายคนนั้นด้วยหากเขาคิดจะทำอันใดก็แอบให้ดีๆหากถูกข้าจับได้ฟันเขาต่อหน้าเด็กน้อยนั่นเสีย ชายชุดดำมองหนานกงไหวด้วยดวงตาแปลกประหลาด พวกเขาที่เป็นมือสังหารจะจิตใจเหี้ยมโหดก็สามารถเข้าใจได้อย่างไรพวกเขาก็ไม่มีอันใดเกี่ยวข้องกับเด็กน้อยคนนั้นแต่หนานกงไหวเป็นตาแท้ๆของเด็กน้อยคนนั้นจิตใจโหดเหี้ยมเช่นนี้ไม่เป็นไรแน่หรือแน่นอนว่าหนานกงไหวไม่เห็นสายตาของพวกเขาเพียงหลุบตาแล้วเอ่ยว่าแม้ว่าพวกเราได้เด็กน้อยคนนั้นมาอยู่ในมือแล้ว แต่การจะส่งให้ถึงมือกงอวิเฉินเกรงว่าคงไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ต้องเอ่ยถึงการคุ้มกันในเฉินโจวคงเข้มงวดขึ้นอย่างแน่นอนต่อให้ออกจากเฉินโจวโดยที่หนานกงมั่วไม่อาจขวางพวกเขาได้แต่ก็อาจจะรออยู่ที่ทางกลับของพวกเขาก็เป็นได้ยังมีเด็กน้อย3 ขวบไม่รู้เรื่องไม่ต้องเอ่ยถึงยังอ่อนแอมากด้วยหากไม่ระวังเกิดป่วยขึ้นมาแผนการของพวกเขาก็คงสูญเปล่า ชายชุดดำเอ่ยเสียงเรียบนี่เป็นเหตุผลที่เจ้าสำนักเชิญชูกัวกงมาจัดการมิใช่หรือคนของสำนักหอธารายินดีให้ความร่วมมือกับชูกัวกงขอเพียงสามารถส่งเด็กคนนี้ให้ถึงมือเจ้าสำนักได้อย่างปลอดภัยเท่านั้น หนานกงไหวเอ่ยด้วยความรำคาญข้าไม่เข้าใจ เจ้าสำนักกงเอาเด็กน้อยนี่ไปจะมีประโยชน์อันใด หากอยากข่มขู่หนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วละก็เอาเด็กผู้ชายมายังจะมีประโยชน์กว่าหรือไม่ หรือองค์หญิงฉังผิงก็ได้ ความจริงในสายตาของหนานกงไหวคิดจะข่มขู่หนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วจับใครมาก็ไม่มีประโยชน์ เพราะหากเขาเป็นพวกหนานกงมั่วสองคนนั้นคงไม่มีทางยอมให้ใครมาควบคุมได้เพียงเพราะเด็กคนเดียวหรือองค์หญิงฉังผิงอย่างแน่นอน บุตรชายบุตรสาวมีใหม่ก็ได้มารดาแม้จะสำคัญแต่ว่าจะสำคัญไปมากกว่าตนเองเลยหรือ ชายชุดดำเอ่ยหากจับเด็กทั้งสองได้แน่นอนว่าดีที่สุด แต่หากแบ่งทหารออกเป็นสองทางอาจมือเปล่าทั้งสองทางก็เป็นได้ สามารถจับได้หนึ่งคนก็นับว่าไม่เลวแล้ว ส่วนเด็กชายเด็กหญิง เจ้าสำนักบอกว่าเด็กหญิงนั้นดีกว่าไม่ทำให้เขาอยากฆ่าให้ตายได้ง่ายๆแม้จะจับมาเป็นตัวประกัน เจ้าสำนักก็คงไม่อยากเห็นเด็กที่เหมือนกับเว่ยจวินมั่ว ทว่าทั้งสองกลับมีลักษณะที่โดดเด่นราวกับเป็นคนเดียวกัน ช่างเถิดหนานกงไหวเองก็รู้ว่าตอนนี้ตัวเองมาอาศัยคนอื่นไม่อาจเอ่ยอันใดได้มากนักเอ่ยเสียงเข้มตอนนี้หนานกงมั่วคงกำลังจัดการกับคนของสำนักหอธาราที่อยู่ในเฉินโจวเป็นแน่ โชคดีที่เราถอนคนส่วนใหญ่ออกมาแล้ว ต่อไปข้าจะให้คนบุกโจมตีเมืองในปกครองของเฉินโจวสร้างความวุ่นวาย ชายชุดดำขมวดคิ้วเอ่ยคนของเรา โจมตีเมืองในเฉินโจวอย่างนั้นหรือแม้วรยุทธ์ของคนสำนักหอธาราจะดีกว่าทหารทั่วไป แต่ความแตกต่างของจำนวนคนก็ทำให้ไปแล้วไม่ได้กลับมาได้เช่นกัน หนานกงไหวไม่เห็นด้วยเอ่ยเสียงเรียบอยากออกไปอย่างราบรื่น แน่นอนว่าต้องมีการเสียสละข้ารู้ว่าสำนักหอธาราของพวกเจ้าทำอันใดแต่อย่าลืมเล่าว่าวังจือเซียวเองก็เป็นเหมือนพวกเจ้าเส้นทางหรือวิธีที่พวกเจ้าคิดพวกเขาจะคิดไม่ได้หรือขอเพียงราบรื่นโจมตีเมืองใกล้เฉินโจวโดยไม่ทันตั้งตัวคงไม่มีปัญหามากนักเมืองเมืองหนึ่งนอกจากเมืองที่มีทหารอยู่ทหารที่เฝ้าประจำการก็มีเพียงไม่กี่ร้อยอย่างมากก็เพียงไม่กี่พันหากโจมตีบุกยึดโดยไม่ทันตั้งตัวนั่นย่อมมิใช่เรื่องยาก พวกเขาเพียงต้องการสร้างความวุ่นวายไม่ได้ต้องการปักหลักอยู่ที่นั่นเอาชนะไม่ได้เพียงหนีไปก็พอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ